ตอง พี่ได้เงินเดือนมาแล้วนะ เดือนนี้พี่ได้20,000พี่โอนให้ตอง15,000ข้อความเข้ายัง
15,000เนี่ย ตองได้รับแล้วค่ะ แต่พี่มีอะไรอยากบอกตองไหมคะ
อะไรอะตอง นี่ตองพูดเรื่องอะไรอะ พี่ได้เงินมา20,000พี่ให้ตอง15,000พี่เก็บไว้5,000มันมากเกินไปเหรอ
ตองไม่ได้หมายถึงเรื่องนั้นค่ะ ตองให้โอกาสพี่ครั้งสุดท้ายนะคะ พี่บอกความจริงกับตองมาดีกว่า
พี่ไม่เข้าใจอะตอง พี่ว่าตองมีอะไรก็พูดมาตรงๆเลยดีกว่า ไม่ต้องให้พี่เดาแบบนี้หรอก หรือว่ายังไงอะตอง เงินที่พี่เอาไว้5,000เนี่ย มันมากเกินไปใช่ไหม ตองพูดมาตรงๆเลยดีกว่า
พี่มีโอกาสแต่พี่ไม่รักษา ตองไม่คิดเลยนะคะว่าคนที่นอนอยู่ข้างตองทุกวันเนี่ยจะเป็นคนที่โกหกเก่งได้ขนาดเนี้ยพี่จะปิดบังตองไปอีกนานแค่ไหนคะนี่พี่จะปิดบังตองไปตลอดชีวิตเลยหรือไง
ตอง คือพี่ไม่รู้เลยว่าตองกำลังพูดเรื่องอะไรอยู่อ่ะ พี่สาบานต่อหน้าฟ้าดินเลยก็ได้นะ ให้ฟ้าผ่าพี่ตายเลยก็ได้ตอง พี่ไม่มีอะไรปิดบังตองจริงๆ พี่รักตอง พี่บริสุทธิ์ใจกับตองนะ พี่จะทำให้ตองเสียใจได้ยังไง
ตองผิดหวังในตัวพี่จริงๆนะนี่พี่ไม่ยอมพูดความจริงอีกเหรอ ตองกะว่าตองจะให้โอกาสพี่อีกครั้งหนึ่งแต่พี่ก็ไม่เห็นค่า งั้นตองว่าเราหย่ากันเถอะ
ตอง ตองใจเย็นๆก่อนนะ พี่งงไปหมดแล้วอะตอง ทำไมตองต้องเอาเรื่องหย่ามาพูดเล่นๆแบบนี้ด้วยอะ แค่พี่ไม่ให้เงินเดือนของพี่ทั้งหมดกับตอง ถึงขั้นต้องทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ พี่ก็มีค่าใช้จ่ายของพี่บ้างอะตอง ขอเก็บไว้5,000แค่เนี้ย มันไม่เห็นจะเป็นไรเลยนี่
งั้นตองจะถามพี่ตรงๆเลยแล้วกันนะ พี่ก็ตอบมาตามตรง ว่าพี่ได้เงินเดือนเท่าไหร่
นี่ ตอง ตองหมายความว่ายังไงอะ หรือว่าตองแอบดูโทรศัพท์พี่เหรอ
ถ้าใช่แล้วจะทำไมคะ
นี่ตอง ตองจะทำแบบนี้ไม่ได้นะ โทรศัพท์เนี่ยมันเป็นของส่วนตัว ตองต้องได้รับอนุญาตก่อนสิ เจ้าของเขายังไม่รู้เรื่องเลยตองทำแบบนี้ได้ยังไง ตองไม่ให้เกียรติพี่เลยนะ
งั้นตองขอพูดบ้างแล้วกันนะคะ ตลอด6 ปีที่ผ่านมาเนี่ยตองเคยเชื่อมั่นค่ะว่าพี่เป็นคนที่จริงใจกับตองมาตลอด แต่เมื่อวานเนี่ยตองบังเอิญไปเห็นประวัติการโอนเงินของพี่ตองถึงได้รู้ความจริงไงว่าพี่กับแม่พี่ตั้งใจหลอกตองมาตลอดอะ จริงๆแล้วพี่ได้เงินเดือน50,000แต่พี่โอนให้ตองเดือนละ15,000ที่เหลือพี่ก็เอาไปให้แม่พี่หมด
ก็จริงอะตอง พี่ปฏิเสธไม่ได้หรอก ตามนั้นน่ะ
ทำไมพี่ต้องปิดบังตองด้วยอะตลอด6 ปีที่ผ่านมาเนี่ยตองเหมือนคนโง่ที่โดนหลอกมาตลอดพี่รู้ไหมว่าตองทุ่มเทเพื่อครอบครัวเรามากแค่ไหนอะ ตอนที่เราคบกันแรกๆเนี่ยพี่บอกตองว่าพี่ได้เงินเดือน12,000แต่ตองก็ยังยอมอยู่กับพี่เพราะว่าตองเชื่อมั่นว่าพี่เป็นคนดีจริงใจซื่อสัตย์แล้วก็ขยันทำงาน แล้วตอนเราแต่งงานกันเนี่ยพี่ก็เอาแต่พูดว่าพี่ไม่มีเงิน พี่ครอบครัวยากจน ตองก็ยอมแต่งงานกับพี่โดยที่ตองไม่เรียกร้องค่าสินสอดเลยสักบาทเดียว แล้วพี่ก็เคยสัญญากับตองว่าหลังจากแต่งงานกันแล้วเนี่ยพี่จะให้ตองดูแลเงินเดือนพี่ทั้งหมดแต่ตอนนี้พี่กลับมาทำแบบนี้กับตองอะ แล้วแถมตองยังเอาเงิน200,000ที่พ่อแม่ตองให้เนี่ยมาช่วยกันซื้อบ้านหลังนี้อีก ตองคิดว่าเราสองคนจะช่วยกันแบ่งเบาภาระกันได้แต่พี่กลับมาโกหกตองแบบเนี้ย พี่ทำให้ตองรู้สึกว่าตองเหมือนคนที่โดนหลอกมาอยู่ตลอดอะ
ตอง พี่เข้าใจความรู้สึกนะที่ตองพูดออกมาทั้งหมดอะพี่เข้าใจแต่ว่าการที่ตองจะมาบอกว่าพี่กับแม่โกหกหลอกลวงตองแบบเนี้ยพี่ว่ามันเกินไปหน่อยนะ อย่างที่แม่พี่เขาบอกจริงๆอะ เป๊ะเลย แม่เขาบอกว่าอะไรรู้ไหม แม่เขาบอกว่าถ้าตองรู้จำนวนเงินทั้งหมดของพี่ที่พี่ได้แต่ละเดือนเนี่ย ตองก็อยากได้มันทั้งหมดตองจะเอามันไปทั้งหมดเลยอะ แล้วมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆ และไอ้บ้านเนี่ยเราก็ต้องผ่อนกันเดือนละ20,000ไม่ใช่เหรอตอง
พี่ให้ตองเดือนละ15,000แล้วที่เหลือตองก็ต้องจ่ายเองแล้วไหนจะค่าของใช้ในบ้านอีกอะ พี่เคยรู้สึกไหมว่าพี่เห็นแก่ตัวขนาดไหนอะฮะ
ตอง แต่ว่าพี่กับแม่ไม่ได้มีเจตนาที่จะตั้งใจจะหลอกตองเลยนะ ตองฟังพี่นะที่ทำแบบนี้ก็เพราะว่าครอบครัวเราไง ถ้าเอาเงินให้ตองหมดแล้วตองเอาไปจุนเจือดูแลครอบครัวของตองและพี่กับแม่ล่ะครอบครัวเราล่ะจะอยู่ยังไงจริงไหมตอง
พี่บิ๊กที่พี่พูดมาไม่มีเหตุผลเลยนะ6 ปีที่ผ่านมาตองช่วยพี่แบกรับภาระหลายๆอย่างอะ ช่วงเทศกาลตองก็เป็นคนซื้อของฝากกลับไปให้พ่อแม่พี่ และไหนจะค่าเงินใส่ซองต่างๆอีกตองก็เป็นคนจ่ายพี่อะพี่เคยช่วยอะไรตองบ้างไหมพี่เคยทำอะไรบ้าง ค่ารถค่าบ้านค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันเนี่ยมันยังต้องเป็นตองเลยที่ช่วยจ่ายอะตองเคยคิดนะว่าชีวิตคู่เนี่ยเราควรจะช่วยเหลือซึ่งกันและกันควรจะจริงใจต่อกันแต่ตอนนี้ตองรู้แล้วว่าพี่ไม่ได้จริงใจกับตองเลยอะ ตองอดทนมานานแล้วนะ วันนี้ตองจะไม่ทนอีกต่อไปแล้ว ถ้าตองไม่จับพี่ได้เนี่ยพี่ก็คงจะปิดบังโกหกตองไปตลอดชีวิตใช่ไหม
ตองตองตองฟังพี่นะที่พี่ทำไปทั้งหมดเนี่ยมันไม่ใช่เพราะพี่แต่มันเป็นแผนการของแม่พี่อะตอง นี่ แม่พี่อะเขาอยากจะลองใจตองไงว่าตองเนี่ยทำดีกับครอบครัวเราหรือเปล่าตองเป็นคนดีไหมนี่ไงสิ่งที่ตองอยากให้แม่พี่พอใจอะตอนนี้เขาพอใจมากๆเลยนะเขาประทับใจในตัวตองมากๆเลยที่ทำกับครอบครัวเราแบบเนี้ย
พี่บิ๊ก ตองฟังแล้วตองยิ่งเสียใจนะนี่พวกพี่เห็นตองเป็นแค่คนรับใช้เป็นแค่แม่บ้านเหรอ นี่ตองเป็นคนในครอบครัวหรือว่าเป็นแค่คนที่ช่วยพี่ในเรื่องเงินฮะตองไม่ไหวแล้วอะต้องขอหย่าเถอะนะ
ตองตองไม่เอาอะตองพี่บอกแล้วไงอย่าเอาเรื่องหย่ามาพูดเล่น เอางี้ไหมพี่จะเพิ่มเงินให้ตองเดือนละ2,000จาก15,000ก็เป็น17,000ทีนี้เราก็จะได้อยู่กันอย่างมีความสุขในตองแบ่งกันนะตองนะ
พี่ไม่ต้องพูดหรอกพี่บิ๊กตองไม่อยากฟังคำโกหกของพี่อีกแล้ว ตองเสียใจนะที่ตองแต่งงานกับคนอย่างพี่ ตองว่าเราหย่ากันเถอะ ตองตัดสินใจดีแล้ว
ตองพี่ว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่ขนาดนั้นเลยอ่ะเอางี้นะ พี่จะให้เงินเดือนทั้งหมดกับตองเลยทุกเดือนพี่ได้เงินมาเท่าไหร่พี่จะให้ตองไปหมดเลยนะพี่จะไม่มีอะไรปิดบังตองอีกแล้วพี่สัญญาแต่ตองอย่าหย่ากับพี่เลยนะ
ตองไม่ได้อยากฟังคำพูดอะไรของพี่อีกแล้ว พรุ่งนี้9 โมงเช้าเนี่ยเราไปเจอกันที่อำเภอนะคะ ตองจะหย่ากับพี่
ตองพี่ขอโทษแล้วนะตองตองอยู่กับพี่เถอะนะพี่รักตองมากจริงตองอย่าทิ้งพี่ไปไหนเลยนะตองพี่ขอร้องนะ
ตองตัดสินใจดีแล้วค่ะ อีกอย่างตองก็ให้โอกาสพี่ไปตั้งแต่แรกแล้วพรุ่งนี้9 โมงเช้าเนี่ยอย่าลืมไปเจอกันที่อำเภอนะคะ ตองไม่อยากฟ้องหย่าพี่
ตองตองตองเดี๋ยวก่อนสิตอง ตองตองตอง ตอง แม่ครับ ผมเลิกกับตองแล้วนะครับ
ก็ดีแล้วลูก คนที่มันไม่รู้จักพอ เลิกเลิกไปมันก็ดีแล้ว
ที่ผมมาตอนนี้ผมจะมาเอาเงินจากแม่ครับ อยู่ไหนครับแม่
อะไร เงินเดือนแกต้องเยอะต้องแยะแกจะมาเอาอะไรที่ฉันอีก
แม่ครับก็เงินที่ผมฝากแม่ไว้ทุกๆเดือนไงครับอยู่ไหนอะ
ไม่มีแล้ว เงินอะไร เงินที่แกให้ฉันน่ะ ฉันให้น้องชายแกไปหมดแล้ว น้องชายแกไปซื้อบ้าน
อะไรนะแม่นี่แม่ทำอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะแม่จะบ้าไปแล้วเหรอครับนี่ผมเชื่อแม่แล้วผมต้องมาลำบากแบบนี้เหรอ
ก็แกเอาเมียแกไม่อยู่เอง แกอย่ามาโทษฉันนะ และเงินที่แกให้ฉันแล้ว มันก็เป็นสิทธิ์ของฉัน ฉันจะไปใช้ ฉันจะไปจ่ายอะไร มันก็เรื่องของฉัน
นี่แม่แต่นั่นมันเป็นเงินของผมที่ฝากไว้กับแม่ แล้วแม่ก็เป็นคนสัญญากับผมเองไม่ใช่เหรอครับว่าจะเก็บเงินนั้นไว้ให้ผมแล้วทำไมอยู่ดีมันกลายเป็นแบบนี้ไปได้อ่ะ นี่แม่เอาเงินไว้ไหนเอาเงินผมมาเดี๋ยวนี้เลยนะแม่เงินผมอยู่ไหนแม่
อะไรบิ๊กบิ๊กแกทำอะไรของแกเนี่ยบิ๊ก
คนเราคิดจะแต่งงานใช้ชีวิตร่วมกันก็ไม่ควรมีเรื่องปิดบังกันเพราะมันจะทำให้ความสัมพันธ์พังลงได้